ไอหยกระวังตกเวทีนะแก กรรมการกำลังเริ่มให้คะแนนนะครับคะแนน พุ่งมาที่100,000 คะแนนนะครับสำหรับสี อย่างนั้น สวยงามมากครับสีเหลือง สีม่วงเริ่มเคลื่อนขบวนนะครับ สีฟ้าเป็นกลุ่มเป็นก้อนดีมากสีเขียวยังมีการอยู่นะครับสีเขียววอร์มอยู่ สวยงามครับสีแดงจะยืนหนีอีกนานไหมข้างหลัง
นวลยั่วยวนชวนเชยชา เกิดปราพันราย
ยิ้มยิ้มกว้างๆยิ้มกว้างๆรำวงต้องมีความสุข สีฟ้าติดจักรแล้ต้องปรับปรุงนะลูก
อยาก วัน มาร่วม
โอ้โหยอดเยี่ยมทุกสีครับสุดยอด บันทึกภาพหน่อยครับบันทึกภาพหน่อย สีแดงสีแดงข้างหลัง สีแดงช่วยพี่เขาหน่อยสีแดง ขุนแล้วเนี่ยสีแดงช่วยกันหน่อยช่วยหน่อย สีแดงหนักไปทางมือครับตัวจะยืนอยู่กับที่ สีแดงจะใช้ท่านี้ทั้งเพลงนะครับ สวยครับสีเหลืองก็สวยสีม่วงก็สวยนะครับ
โสภางามผ่อง
สีเขียวก็สวยสีฟ้าก็สุดยอดนะครับสีแดง
หมดเสน่ห์
ก็สวยนะครับ
มนต์นายเหมือนดังมีค่า
ที่สวยที่สุดในประเทศไทยขณะนี้ก็มิสไทยแลนด์เวิลด์นะครับ ที่รักก็สวยนะครับสวยหมด ใครเดินผ่านที่สวยหมดแล้ว
น้ำตางาม โอ้เนื้อทองเสน่หา
ในเรื่องของความพร้อมเพรียงมากครับ อารามสวยครับ สีฟ้าสวยครับสีเขียวก็สวย สีแดงนี่อย่างไรน่ะอย่างไรน่ะ สีแดงสนุกสนานครับไม่สวยเมื่อไหร่สนุกสนานสุดยอด สีเหลืองไปโกรธใครมาน่ะยิ้มหน่อยเด้ ไม่ยิ้มเลย จ้ะ กิจกรรมรำวงนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการออกกำลังกายนะครับไม่ชอบเล่นกีฬา ก็รำวงได้นะครับใช้เวลานานติดต่อกันสักชั่วโมงหนึ่งนะครับร่างกายได้การเคลื่อนไหวมีการเผาผลาญอาหารนะครับ ร่างกายก็จะดีขึ้น ว่าแล้วสีแดงเป็นท่าได้ยัง สีแดงมีอยู่ท่าเดียวอ่ะโอ้ เดี๋ยวนะครับสำหรับเพลงแรกเพลงที่สองตามด้วยครูลำดวน ไปลำวงลำวงลำวงฟังออกแดนเซอร์ รำวงต่อนะครับในจังหวะสบายเหรอ จังหวะไม่หูนะ